ปรับปรุงดินอย่างไรให้ยอดไหล ใบใหญ่ ใบเขียวเข้ม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เข้ามาชมทุเรียนต้นนี้ก่อนนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ตอนนี้มีการแตกยอดออกมานะครับ ดูยอดของผมนะครับ ยอดไหลๆอย่างนี้เลยนะครับ แตกยอดยาวเป็นแขนเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ดูปลายกิ่งนะครับ ที่แตกยอดออกมานะครับ เห็นไหมไหลทิ่มดินเลยนะครับ แตกยอดทีกิ่งแทบหักนะครับ หรือที่เขาเรียกกันยอดไหลนะครับ แล้วก็ดูใบของผมนะครับ ใบของผมก็ใบใหญ่นะครับ เขียวเข้มนะครับ นี่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับ ให้ยอดไหลนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบเขียวเข้มไปแล้วนะครับ ซึ่งการใส่ปุ๋ยให้มันถูกช่วงใบนะครับ ก็จะทำให้ยอดของเราเนี่ยแตกออกมาได้ดีนะ ก็ดูตัวอย่างในแปลงผมนะครับ ซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับว่าช่วงใบแบบไหนนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ท่านก็ลองไปทดลองทำตามดูนะครับ ก็จะเห็นผลได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่มีส่วนสำคัญไม่แพ้เรื่องการใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็คือการปรับปรุงดินนั่นเองนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมดินในแปลงทุเรียนของผมในโคกของผมก่อนนะครับ นี่นะครับ ดินในโคกของผมนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะนุ่มฟูนะดูสิ เขี่ยออกมานี่ง่ายนะครับ เอาดินนี่เอานิ้วเขี่ยออกมาได้เลยนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะนุ่มฟูนะครับ เดินบนโคกของผมเนี่ยรู้สึกว่ายุบตัวเหมือนเดินบนฟองน้ำเลยนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ดูนี่เห็นไหมเขี่ยออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ดินค่อนข้างที่จะนุ่มฟูเลยนะครับ อันนี้คือดินบนโคกทุเรียนของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการปรับปรุงไว้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูครับ ถึงแม้ว่าจะมีหญ้านะหญ้าพวกนี้นะครับ แต่ว่าดินของผมเนี่ยมันนุ่มฟูมากเลยนะ ดูดิหญ้ามันก็ออกหลุดออกมาง่ายมากนะครับ นี่ เดี๋ยวไปชมดินด้านนอกโคกของผมนะครับ นี่เลยนะครับ ดินบริเวณนอกโคกของผมนะครับ คือดินเดิมเนี่ยก็เป็นดินแบบนี้นะ คือผมไม่ได้ซื้อหน้าดินเข้ามานะครับ ตอนที่ผมปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็จะใช้ดินเดิมอย่างนี้นะครับ ไปปลูกทุเรียนนะดูสิมันแข็งมากๆเลยอะดูดิ นิ้วนี่แบบจิ้มไม่ลงเลยนะครับ แข็งมากๆนะครับ ต้องเอาไม้ จิ้มนะครับ ดูครับความแข็งของเขานะครับ อันนี้คือดินเดิมของผมนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ร่วนนะครับ และเป็นผงๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดินร่วนบนทรายหรือว่าดินนาตามโซนภาคอีสานนั่นเองนะครับ เป็นผงเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ และนะครับ ดินแบบนี้นะครับ จะดูดซับธาตุอาหารได้น้อยนะครับ มีอินทรีย์วัตถุในดินน้อยนั่นเองนะ แล้วก็นะครับที่สำคัญเลยนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ดินลักษณะประเภทนี้นะครับ น้ำมันจะเต็มดินได้ง่ายนะครับ ก็คือเหมือนดินในนานะครับ มันจะขังน้ำได้ดีนะครับ น้ำมันจะเต็มดินนะครับ นี่นะครับ ผมจึงแนะนำให้ท่านปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะ ก็เพราะว่าในพื้นที่ของผมนะครับ และจากที่ผมไป เยี่ยมชมมาหลายๆแปลงนะครับ ดินลักษณะประเภทเดียวกันนะครับ ช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ย มันจะเกิดอาการน้ำเต็มดินนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ดินของผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นผงแบบนี้เลยนะครับ แห้งแล้วแข็งมากนะครับ ปลูกทุเรียนไปตอนแรกๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีการปรับปรุงดินนะ ก็ใช้เป็นขี้ควายอย่างเดียวนะครับ ดินของเรามันไม่ดีนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันมีปัญหานั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะดินในแปลงของผมนะครับ ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างดินบริเวณโคกทุเรียนของผมกับดินด้านนอกโคกนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่นุ่มฟูนะครับ เหมือนฟองน้ำเลยนะครับ เดินนี่แบบเหยียบเหมือนเราเดินบนฟองน้ำเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะมาพูดถึงการปรับปรุงดินนะครับ ผมจะพูดคุยตามความถี่นะครับ ที่ผมทำนะครับ บ่อยที่สุดไปถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมทำบ่อยที่สุดนะครับ เรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ ก็คือผมจะใช้โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ น้ำหมักขี้ควายนะครับ และไตรโคเดอร์มานะครับสามอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการลดทับปุ๋ยทุกครั้งที่ผมมีการใส่ปุ๋ยนะ คือผมจะใส่ปุ๋ยทุกวันหวยออกนะครับ ก็คือ สิบห้า วันครั้งนะครับ ผมก็จะใช้ สาม ตัวนี้แหละ ปล่อยมากับระบบสปริงเกอร์เลยนะครับ เพื่อลดทับปุ๋ยนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ข้อดีของโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ก็คือการปรับปรุงดินนะครับทำให้ดินมันร่วนซุยนะ ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ ดินของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร่วนซุยเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะ และนะครับ เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ก็ยังช่วยนำพาธาตุอาหารไปสู่ระบบรากนะครับ และยังกระตุ้นการแตกรากได้ดีด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ การขยายรากนะครับ การแตกรากนะครับ กับการแตกยอดนะครับ มันสัมพันธ์กันนะ ถ้าแตกรากได้ดีนะครับ แตกยอดมันก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ และนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือน้ำหมักขี้ควายนะครับ ซึ่งน้ำหมักขี้ควายเนี่ยกระบวนการทำมันก็ง่ายนะครับ เอาถังมาหนึ่งใบนะครับ ใส่ขี้ควายไปครึ่งหนึ่งนะครับ หรือท่านจะใช้ขี้วัวก็ได้นะ ขี้หมูขี้ไก่ได้หมดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มถังปิดฝานะครับ หมักไว้เจ็ดวันนะครับ แล้วก็เอามาใช้รดต้นทุเรียนได้เลยนะ น้ำหมักนะครับ พวกนี้นะครับ มันจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนั่นเองนะครับ จากที่ผมทดลองใช้นะครับสำหรับน้ำหมักขี้ควายนะครับ เขาจะทำให้ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไตรโคเดอร์มานะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนช่วงหน้าหนาวเนี่ย ผมจะผสมพร้อมกันมาเลยนะครับ สามอย่างนะครับ หน้าฝนหน้าหนาวก็ใช้ทุก สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งผมอาจจะใช้เหลือแค่เดือนละเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นที่เยอะสุดนะครับ ทุก สิบห้า วันที่ผมใช้เลยนะครับทำให้ดินของผมเนี่ยมันนุ่มฟูแบบนี้เลยนะ อย่างที่สองนะครับทุกสามเดือนนะครับที่ผมจะเติมนะครับก็คือเป็นโดโลไมต์กับยิปซัมนะครับในการเติมธาตุรองนะครับให้กับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็เป็นการปรับค่า พี เอช ดินด้วยนะครับก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับค่า พี เอช ดินนะครับมีผลกับการดูดซับธาตุอาหารของรากทุเรียนนะครับค่า พี เอช ดินเราก็ต้องควบคุมให้มันดีนะครับที่มันเหมาะสมนะครับก็คือค่า พี เอช ดินควรจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับก็คือเป็นกรดอ่อนๆนะก็ยิปซัมโดโลไมต์นะครับวิธีการเลือกใช้ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับซึ่งผมจะใส่ทุกสามเดือนนะก็ง่ายๆนะครับก็เป็นเดือนสามนะครับเดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบสองเลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนโดโลไมต์นะครับเนี่ยผมจะใส่ช่วงประมาณเดือนเก้าและเดือนสิบสองนะครับก็คือเรามาวัดค่า พี เอช ดินก่อนนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับเมื่อฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับมันจะทำให้ดินของเราเนี่ยเป็นกรดมากขึ้นนะครับหลังจากฝนตกเพราะน้ำฝนมันก็เป็นกรดอ่อนๆเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นนะครับท่านต้องวัดค่า พี เอช ดินก่อนจะเลือกใช้นะครับและนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนะครับการคลุมดินนะครับด้วยฟางข้าวนะครับและการเติมอินทรีย์วัตถุนะครับด้วยการใส่ขี้ควายหมักนะครับซึ่งในแปลงผมผมจะทำปีละสองครั้งนะก็แนะนำเลยนะครับควรที่จะเติมนะครับอย่างน้อยนะครับปีละสองครั้งนะครับหรือท่านจะเติมมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมก็จะทำการคลุมดินและใส่ขี้ควายหมักนะครับครั้งแรกก็คือเดือนสิบเอ็ดนะก็คือเดือนถัดไปนี่เองนะครับผมจะเริ่มใส่แล้วนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผมจะคลุมฟางข้าวนะครับแล้วก็เติมขี้ควายหมักไปด้วยเลยนะและอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเดือนสี่นะครับเดือนสี่เนี่ยก็คือฟางข้าวของเรามันเริ่มย่อยสลายแล้วนะครับเราก็เอาฟางข้าวมาเติมนะครับและผมก็จะใส่ขี้ควายหมักเข้าไปด้วยเลยนะของผมก็จะทำอยู่สองเดือนนี้นะครับเป็นสองครั้งนะครับปีละสองครั้งนั่นเองนะส่วนขี้ควายหมักของผมนะครับก็คือหลังจากที่ผมใส่เดือนสิบเอ็ดนะครับผมจะซื้อขี้ควายชุดใหม่เข้ามาหมักไว้เลยนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะไปเดือนสี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเวลาหมักอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับก่อนที่จะใส่นะครับผมไม่แนะนำให้ใส่ขี้ควายสดใหม่นะครับเพราะมันจะมีผลกระทบกับต้นทุเรียนของเราได้นะครับและการใส่ขี้ควายนะครับ ผมจะใส่ปลายทรงพุ่มออกมาด้านนอกเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้ใส่ด้านใต้ทรงพุ่มเลยนะเพราะว่าจากประสบการณ์ผมนะครับถ้าเราใส่ไปด้านใต้ทรงพุ่มนะครับถ้ามันบางๆนะมันจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ามันหนามากนะมันจะทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยไหม้ได้นะครับเนื่องจากว่าขี้ควายนะครับไม่ว่าจะหมักแล้วก็ตามนะครับแต่เมื่อไปเจอกับน้ำนะครับเมื่อไปเจอความชื้นนะครับ มันก็จะเกิดกระบวนการย่อยสลายขึ้นได้นะครับและกระบวนการย่อยสลายของพวกปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็จะดึงไนโตรเจนออกมาด้วยนะมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีอาการใบเหลืองใบไหม้ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อควรระวังในการใส่ขี้ควายนะครับส่วนการคลุมฟางข้าวนะครับ ผมจะคลุมนะครับ ห่างจากโคนต้นรัศมีประมาณหนึ่งศอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงเดือน สิบเอ็ด หรือช่วงเดือนสี่ก็ตามนะครับ คือผมจะเว้นบริเวณโคนต้นไว้นะครับ ผมจะไม่คลุมมิดถึงโคนต้นนะ ให้โคนต้นมันโดนแดดบ้างนะครับ มันจะได้ไล่ความชื้นนะครับ มันจะได้ไล่เชื้อราที่ไม่ดีนะครับ ออกไปจากบริเวณโคนต้นของเรานะ บางท่านเนี่ยคลุมจนไปถึงโคนต้นเลยอย่างนั้นไม่ดีนะครับ มันทำให้โคนต้นของเราเนี่ยชื้นจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเป็นโรคเชื้อราได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงดินนะครับ เพื่อทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับทำให้ดินมันนุ่มฟูนะครับทำให้รากมันขยายออกมาได้ดีนะครับ เมื่อรากขยายออกมาได้ดีนะครับ การแตกยอดนะครับ ยอดมันก็จะไหลๆแบบนี้เลยนะครับ และก็ใบมันก็จะใหญ่นะครับ ใบมันก็จะเขียวเข้มได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างที่ผมใช้นะครับ มันก็มีข้อควรระวังทั้งสิ้นนะ ท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับ เกี่ยวกับวิธีการใช้นะครับ และข้อควรระวังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ